นี่ครูเตะแล้วนี่ ได้ซีรีส์ออนแล้วนี่ ไม่กลับไปดูแล้ว
ดูด้วยกันตรงนี้ปะล่ะ
มั่วหมด ซีรีส์เลยรายการเลย เคยทำเลย
ไอ้ฟ้าเรื่องของเราเหรอ
พี่ว้าว
อี พี สามเด้งก่อน
คนละคนกัน
คนละคนกัน อี พี สามเด้งก่อน
เออทำไม อี พี สามเด้งก่อนนะ
ไม่มีปีก
อะไร
ไปเล่นมาเมื่อไหร่
เดือนที่แล้ว
แล้วคนก็บอกว่าน้อย อี พี หนึ่งก่อนก็ไม่ตอบ
อะไรแม่
ไม่เป็นมัมมี่แล้ว
โอ้ยสบายเลยวันนี้ มากกับ
ไม่มันซื้อไอ้นี่ไง ล้วงไข่ห้าสิบบาทล้วงไข่
ก็ได้มาม่า
มาม่ามาม่าราคาห้าสิบบาท
เขายังอุตส่าห์มาให้นะ
มันมีเยอะเขากินไม่หมด
นะ ขนมมันล้วน
เยอะ
ขับ ก็ว่าอยู่ทำไมถึงมาได้ ที่นี่ บ้านแถวนี้มาถูก ไม่เดี๋ยวพี่เหรอ พี่เหรอ พี่เท่าไหร่ครับ
ผ่านมาแล้วขอย้อนหลัง ชลบุรี
ขายได้ไหม ขายได้ไหม
Happy Birthday ครับพี่ครับ มีความสุขมากนะครับถึงแม้ว่าจะผ่านไปแล้วแล้วก็มาสองปีผมแล้ว ก็คิดซะว่าวันนี้คือวันที่สิบ ก็ ไปร้องเพลง แล้วก็ แบ่งไปเรียนไปบ้าน ไม่ได้ครับ ไม่ไม่ไม่เกินแค่เดือนเดียว ไปให้แล้วก็แบบบล็อกเฟซไปแล้วนะ หน้าตาสดใส รักหลาน
ก็ปวดเป่าโต้สิจ๊ะ
แจ็คแฟนฉัน แจ็คใครอะ
ฟังเขาก่อนฟังเขาก่อน
ดรแจ็คใส่แว่น อ้วน Happy Birthday นะครับดรแจ็คครับ คิดถึงมากเลยไม่ได้เจอนานมากไม่ค่อยได้ไปใต้เลย ถ้าขึ้นมาสัมมนาอะไรที่กรุงเทพก็มาหาพี่กันได้นะครับ อ่าตอนนี้อยู่ขอนแก่นแล้วเหรอ อ๋อขอให้ แจ็คสู้ๆนะครับก็แข็งแรงนะครับแล้วก็ มากไว้มาขอนแก่นแล้วเดี๋ยวไปแวะมา
น่ารักเกิน
ตายหน้าเวทีขนาดนั้นเลยเหรอ อาการ อาการหนักอะ น่าจะน่าจะแบบหนักกว่าเยอะ
นี่เก็บอาการแล้วนะดูออกเหรอดูออก
เราไม่เก็บแล้ว ครับพี่รีบบ่น ไม่พี่เขาบ่นเขาแบบเลยกะเรา
จ่ายให้โอเคเดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจ่ายให้
ไปแล้วนะทุกคน
เขามาครบแล้วเหรอ
โอ้ไม่ใช่คนแล้ว
โอ้ไหม
มาเลยถ่ายรูปรวมกันหน่อย
ขอถ่ายรูปเหรอ
ยากเลยนะเนี่ยคนเยอะมากเลยเนี่ย งงไง
กันใหม่ พรุ่งนี้ ไม่มีอะไรก่อน บายเด็กๆบายคนแก่ เด็กเด็กเด็กอ๋อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ยังไม่ได้
ไม่ได้ ตัวโอแล้ว
ยังไม่รู้แล้วไม่โดน
ขอบคุณครับ
ไป
ไปครับ กลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัย จ้ะ
ชงมั้งไง ชาเขียวชง
โอ้ชอบทุกวัน
จริงเหรออร่อยปะ
อร่อยมาก
เอ้ย
อร่อยมากของครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เธอเจ็บไหม
Tomorrow.